ตัวนี้ ต้องทานร่วมกับ Livero 1 เพราะว่าอะไรฮะ Livero 2 นี้มีหน้าที่ในการกำจัดสารพิษ ที่สะสมมานานในตับของเรา กำจัดพวกยาบางคนกินยามาเป็น10 ปีกำจัดแอลกอฮอล์ได้นะครับและ ทำงานร่วมกับตัว Pollitin ที่อยู่ใน Livero 2 ทำให้ตับเราฟื้นฟูเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีการภาวะตับอักเสบตับแข็งไวรัสตับพวกนี้ทานได้หมดเลยนะครับทานควบคู่กัน Livero 1 Livero 2 แต่จริงๆแล้วผมแนะนำให้ทุกท่านทานก่อนที่จะเป็นอะไรเพราะร่างกายของเราได้รับสารอาหารเยอะมากนะที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าทาน2ตัวนี้ได้พร้อมๆก่อนที่จะทานอาหารอะไรนะฮะอย่างเช่นเราออกจากบ้าน ตื่นเช้ามาทาน Livero 1 Livero 2 ซะก่อน นะพอทานข้าวเช้าปุ๊บออกไปนอกบ้านมื้อกลางวันมื้อเย็นเราไปทานอะไรก็ไม่รู้ ทั้ง Livero 1 และ Livero 2 จะช่วยดูแลตับเราให้ดีมากๆป้องกันสิ่งต่างๆที่จะมาทำให้ตับเราเสียและท่านผู้ชายหรือท่านผู้หญิงนะครับที่ทำงานออฟฟิศนะบางทีจะมีการทานเลี้ยงตอนเย็น เราก็พก Livero 1 และ Livero 2 ไปอีกอย่างละเม็ดเอาไปคู่หนึ่งก่อนทานเลี้ยงทานก่อนนะครับจะช่วยป้องกันตับท่านได้ดี